อะไรคุณพ่อ หมดแล้วคุณพ่อ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาแรงนะครับงานเจซีครับมาแรงเอาบุญขึ้นเอาบุญขึ้นบ้านมานะ งานบุญเจซีครับพี่น้องเฮ็ดบุญบ้านนะครับปีที่สองแล้วนะครับบุญบ้านเจซีพาเพื่อนครับพี่น้องมาเด้อ นะครับพี่น้องมาแรง หน้างานกว้างมากแล้วก็ที่สำคัญมี รถติดลมครับทักครับพี่หนุ่ยสวัสดีครับ พี่หนุ่ยสวัสดีครับพี่หนุ่ยมาหรือยังรีบมาเร็วงงมาก สวัสดีครับเมื่อแรกมีไหลสดเด้อครับพี่น้องผ่านเพจ เจสี่พาเพลินนะครับซื้อบัตรเด้อครับมาแรงนะครับพี่น้องบ๊อบกับพ่อแพงครับพี่น้องบ๊อบแพง ทักทายพี่น้องทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาบุญมาเจซีน้ำกันครับพี่น้อง มาเด้อครับเวทีตั้งเสร็จแล้วนะครับเพิ่นก็ว่าเปิดจอให้นู้นนะ ทำไมยังไม่มีใครเปิดจอ สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะครับพี่น้องมาเด้อเมื่อแรงครับ สวัสดีครับพี่น้องมาหันคนโทษเขาครับคุณพ่อโทษเขาสวัสดีครับ ทักทายพี่น้องทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท่านนะครับพี่น้องทักทายเด้อครับ ทักทายพี่น้องทุกคนเลยนะครับ พี่น้องปาเดี๋ยวผ้าเลาะหลังห่านครับพี่น้อง งานเจซีมาแรงครับพี่น้องเวทีตั้งเสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องอากาศดีดีครับบอน <laughs> บอนครับพี่น้องอากาศกำลังดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องผู้ใดสิมารายงานตัวเรื่องคำแรกนะครับ บ้านกู่พระโพนานะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ บอกไก่บอกไก่พ่อไก่บินตกคือเก่าครับพี่น้อง สลับพักกระเป้าอยู่ไหนเออเอยสวัสดีครับสวัสดีพี่อ้อนะครับ สวัสดีหมื่นห้าคนดูครับสวัสดีครับคนดูเยอะมากเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องแรกมาเด้อครับ งานบุญเพชรบุญบ้านเจซี่นะครับปีที่สองแล้วนะครับพี่น้อง เฮ้ย ไปไหน น้องเหนืออยู่ไหน ไปแล้วงงมากว้ายเหยียบสาดด้วย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ อุ้ย ทำอะไรอ่ะ เห็นปอปอไหมอ่ะ ปากกระเป้า ไล่ๆกันแล้วบ้านี้ ดูไหนเอ่ย พี่น้องพาเลาะหลังห่านครับสวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบสองท่านนะครับพี่น้องมาเด้อครับมาแรงครับเพชรบุญบ้านเจซีปีที่สองนะครับพี่น้องบ้านกุพระโพนา อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง
เอายายพ่อแน่
นั่นพี่เด้อเนาะ
ฟรีครับฟรี
เมื่อนี่งานทำบุญบ้านแม่ซี่ปีสองเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องในละแวกท่าตูมสุวรรณภูมิโพนทราย ละแวกนี้ใกล้เคียงมาชมผลงานคณะศิลปินผู้ไทยเอาบุญน้ำแม่ซีเด้อพี่น้องเด้อชมฟรีตลอดงานแต่ว่านี่ขายขายบัตรกลุ่มปิดเนาะมันบอก
กลุ่มปิดครับกลุ่มปิดออนไลน์
มาซอยสนับสนุนเอาบุญน้ำแม่ซีเด้อพี่น้องเด้อ ไหว้พระก่อน
<laughs> โอเคครับ
ลงสิเขาทอดก่อน
อ๋อ ถ้าเอ๋ไปทำ
อันเขาพ่อนั่น
ไงล่ะอุ้ยได้ยังกินครับ เราเป็นผู้หญิงของเราเราต้องกินคำเล็กๆสิ เราจะกินคำใหญ่ไหมเราต้องเคียมเคียม โอเค ง <laughs> งมาก พี่น้องหลังห่างกันประมาณนี้ครับสวัสดีครับแอดมินสวัสดีครับ เอฟ ซี พระเอกก๊อตนะครับสวัสดีครับพระเอกใหญ่
สวัสดีครับพระเอกใหญ่ใจเกินร้อยครับ
เอาคือแต่เกินร้อย สรุปวงไหนนี่ สรุปวงไหนนี่ แต่เกินร้อยพะนะ สรุป
อันนั้นพ่อแม่ ใจน่ะเกินร้อยเออไม่ใช่พระเอกใหญ่ใจเกินร้อย
อ๋อแต่อ๋อนึกว่านึกว่าจะเกินร้อยเออ งงมากนะบางที โอ้ใจเกินร้อยพะนะ พี่น้องครับรอหลังห่านน้ำกันสวัสดีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดท่านนะครับ ทักทายพี่น้องเพื่อนบ้านเขากลุ่มปิดฟาวซื้อบัตรเขากลุ่มปิดเด้อครับพี่น้อง ทักเข้าไปที่เพจ เจ สี่ พาเพลินได้เลย
พระเอกมวลชัยใจเกินร้อยเป็นมวลชัยแบบใจเกินร้อย
อ๋อใจใจเกินร้อยใจเกินล้านก็ว่ากันไป นี่เด็กก่อย อะไร มอมี่จ้า นี่แต่หนูนี่ล่ะ ใช่หนูร้องเลยมองดาวไซ พี่น้องอุ้ยพี่น้องครับ แขกรับเชิญคือแมลงครับวันนี้สวัสดีครับ พี่น้องมาเด้อครับผู้ใดอยู่ไกลมาวันนั้นกันกับทีมงานศิลปินภูไทยวันนี้นะครับหน้างานชมฟรีครับพี่น้องเอาบุญน้ำกันครับกับอีเมลฟรีเฮ้าครับพี่น้องทำบุญ ทำบุญ บ้านแม่สีนะครับปีที่สองแล้วนะครับพี่น้องหน้างานเลิศเลิศครับ พี่หมอนุ้ยรีบมาด่วนๆเลยนี่แมลงเยอะมากพี่หมอ จะไปขวกับที่อิ่มอยู่คิดว่า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ มาม่วนนำกันกับทีมงานหมอลำศิลปินภูไทยวันนี้ครับ ไฟประดับหนางานเลิศเลิศพี่น้องเต้นหนางานเต้นปากทางถนนใหญ่หอดบ้านพี่น้องครับ เลิศอีหลีครับพี่แม่เพิ่น สวัสดีครับจะเห็นแม่ดาประดับเพิ่นแต่งตัวอยู่ครับพี่น้องอาจจะน่าจะบ่สะดวกเข้าไปนะครับ หนูวิ่งอะไร มันจะล้มนะหนู สวัสดีครับขอพิกัดบ้านกู่พระโพนาครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับปักหมุดเข้ามาได้เลยครับพี่น้องพิมพ์เข้าไปที่ Google Map ได้เลยนะครับ พี่น้องหนางานของกินหลายหลายครับสิพายางรออุ้ยสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตกใจหมดเลยโผล่มาในมุมมืด
โอ้ยกับคนงามเนาะ
จ้า คนงามเนาะพะนะ เพื่อนมั่นใจด้วยนะ ความมั่นใจเกินร้อยไงอุ้ย อุ้ย ตกที่ไว้อย่างนั้น สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เก้าบักครับครับฮอดไลฟ์ ไปครับทางเลาะนาฮะนางานกันครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีคุณเอกด้วยนะครับคุณเอกมาเด้อครับ ร้อยเอ็ดครับจับกินเลยพนะพี่นุ้ยกับบากระดะพี่นุ้ยกับบาคักเนาะจ้า อากาศดีมากเลยพี่นุ้ยตอนนี้เหงื่อแตกซกๆแล้ว นี่ งานเพิ่นจัดใหญ่อีหลีครับ งานจัดใหญ่มากพี่น้องครับมาเด้อมาครับพี่น้องมาแรงนะครับกับงาน เฮ็ดบุญบ้านเจซีนะครับปีที่สองแล้วพี่น้องมาแรงผู้ใดอยู่ไกลกะ มามวนน้ำกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวชายังรออุ้ย แม่สวัสดีครับ แม่มาถึงแม่มาตั้งแต่วันไหน อ๋อเหรอ โอเคเดี๋ยวหนูมาเล่นด้วยนะครับ ไปพี่น้องครับเดี๋ยวผ้ายางรอครับพี่น้อง งานใหญ่มากพี่น้องครับของขาของขายหลายหลายพี่น้องมาด้วยครับผู้ใดอยู่ไกลนะครับเหมือนให้มาวันน้ำกันกับทีมงานศิลปินภูไทยนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับเอาบุญบ้านเจซี่ครับปีที่สองแล้วนะครับพี่น้องบ้านกู่พระโพนาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแอดมินยิวนะครับ ย่างย่างหลักกันนี้ไปนอนพะนะ <laughs> แรงมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้อง เอาบุญน้ำกันเด้อครับพี่น้องประเทศไงอีหลีบครับปีนี้ครับ พี่น้องมาเด้อครับเมื่อแรงผู้ใดอยู่ไกลกะมามวนน้ำกันกับทีมงานศิลปินภูไทยนะครับวันนี้ นะครับชมฟรีครับพี่น้องหมอลำศิลปินภูไทยนะครับเมื่อแรงนี่นะครับพี่น้องพร้อมกับเฮ็ดบุญน้ำอีแม่ซีเฮ้านะครับพี่น้อง เมื่อแรงเด้อครับมามวนน้ำกันแน่นอนแน่นอนครับ ไปไหนพี่ปอปอ โอจ้า ไปไป พี่ปอปอครับพี่น้องคนละครับ พี่น้องอากาศดีดีครับบ่ฮ้อนแต่ว่าตอนนี้เปียกแล้ว เดินมานี่เดินมาไหน เดินไปใส่พี่ให้น้องเดินไปใส่ พี่ยิวพะนะหน้าบ้านหน้าบ้านพะนะ หน้าบ้านใส่ละ ฮ้อนครับตอนนี้เก่ามากพี่น้องครับอากาศก็ อากาศดีมากตอนนี้ครับคือมลภาวะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้ พี่นี่สวัสดีครับ ไปล่ะ เดินไปหน้าบ้านพะนะ ป้าพี่น้องงานหวังใหญ่ปะครับ พี่อยู่อยู่ไหน สวัสดีครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท่านนะครับสุกร์ที่แล้วอยู่ยูปาร์คอุบลนะครับกำลังมวนพะนะ แมนครับ เป็นกำลังใจในกลุ่มปีขอบคุณครับเห็นพี่ยิวพะนะพี่ยิวอยู่ไหนก็ไม่รู้ พี่ยิวหายครับพี่นุ้ยงงมากตอนนี้นะครับกับ ยูอันนี้เพิ่นครับ มันอยู่ใส่ครับพี่น้องตัวคอยมาแล้วกันหาย งงมากไปครับพี่น้องไปรอที่หน้างาน เห็นเราพี่นุ้ยเจอแล้วตัวดี แกเห็นใหม่พัชรีนี่ เจอเก่าไปก่อน พี่นุ้ยอยากเห็นเก่า สวัสดีครับ ป๊าด คุยด้วยหน่อยคุยด้วยกับหนูหน่อย <laughs> พี่น้องงานนี้ยังไงครับ งานใหญ่บักครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับมาเด้อผู้ใดอยู่ไกลกะมาวันนั้นกับทีมงานหมอลำศิลปินผู้ไทยนะครับวันนี้ พี่น้องสวยมากซูมครับมาเด้อมาเอางานนำกันครับพี่น้องขอลายเส้นพี่ยูแน่พะนะ <laughs> พี่นุ้ยต้องมาแล้วแหละ ออนทัวร์สามวันติดไปเลย ใจสู้ครับพี่คอย พี่น้องงานใหญ่บักครับสออนไลน์เอาบุญน้ำกันเด้อขับมาแรงครับพี่น้องชมฟรีหมอลำศิลปินภูไทยนะครับวันนี้ พระยุไก่กะมามวนน้ำกันครับ บ้านกู่พระโพนานะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง งานใหญ่เลยครับติดไฟประดับตั้งแต่หน้าทางปากทางเขาบ้านครับพี่น้องจนหอดหน้าบ้านมับเลย พี่น้องขอกลุ่มปิดได้เด้อครับผู้ใดที่บ่ได้มานะครับกะ มามวนน้ำกันครับพี่น้องสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับผู้ใดที่บ่ได้มากับ สามารถทักเข้าไปที่เพจเจสีพาเพลินได้เลยนะครับพี่น้องรับชมผ่านกลุ่มปิดได้ครับพี่น้องซื้อบัตรได้เด้อครับ ทักทายพี่น้องทุกคนครับพี่น้อง เรียนในวัดบอกครับบ่ครับเรียนอยู่ที่อ่าหลังเป็นบ้านเจซีแล้วครับพี่น้อง อยู่เป็นบ้านนะครับเป็นสนามหลังบ้านเพิ่นเลยเด้อครับพี่น้องมาเด้อมาแรงครับพี่น้องมาม่วนน้ำกันกับทีมงานศิลปินภูไทยนะครับ พี่น้องเวทีใหญ่บ่ครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่เปิดจอให้หนูจักเทื่อ นี่ไงมานั่งขาเบิ่งหมอลำเหรอครับ ในงานก็มีของขายนะครับพี่น้องของกินหลายหลายครับบ่เพื่อนหิวกับว่าหนาหาอาหารเนี่ยกินอยู่งานกันเลยครับพี่น้อง แต่ว่ารถเขาจะออกให้หนูออกให้หนูตอนไหนนะ ไปเช็คก่อน เขายังไม่เดินสายใช่ไหมอ๋อ เขายังไม่เดินสายใช่ไหมครับ
ครับยังเดินไม่ได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
สวัสดี ครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลองหมอลำครับวันนี้เราทีมงานศิลปินภูไทยครับ ทำการแสดงอยู่อำเภอสุวรรณภูมิครับ อันบ้านเจซีครับบ้านพีซีเฮานะบ้านเมซี ขณะนี้ เอ่อระบบเขาเรียบร้อยแต่ว่าเรายังไม่สามารถดึงสายแล่นสายไฟ สายสัญญาณได้นะครับเพราะว่ามีรถหกล้อคันหนึ่งติดอยู่กลางเวทีเลยนะครับ ถ้าจะดึงออกมาถ้ารถแมคโครมาลากก็ต้องในเรือกลับนี่สินะครับ
อ๋อก็เลยไม่ได้ดึงหาสักข้าวพี่น้องครับ
ถ้าดึงออมรถก็ไม่ได้สายห้องไปถึงครับ
อื
อ่าแป๊บหนึ่งครับรถแมคโครกำลังเดินทางมาจากกันปัตตานี
ม โอ้
เอาเมียนมา
เตยล่าคุณติดเสด็จโอ้
ฝากติดตามครับวันนี้ครับไลฟ์สดครับโดยทีมงานเอเย่นไลฟ์ครับ
งงมาก เอเย่นเอ็นใหญ่ครับ
ฮะ
เอเย่นเอ็นใหญ่
โอ้เอเย่นเอ็นไงอะไรนั่นนั่งอยู่เสายังไงครับ
สวัสดีครับพี่น้องซื้อบาร์เดอร์ครับขอบคุณปี
ผู้ใหญ่มันบ่อยู่เสา
ซื้อบัตรนะครับอ่า live stream เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
นกกระบะ
ไล่ ไล่ลอยหนึ่ง
ไม่ไม่มั่นใจนะครับอันนี้ฝากติดตามทางเพจแม่สีนะครับ
ใช่ครับส
เขามาเบิงเขามาให้กำลังใจได้นะครับ
สวัสดีเต้าบอสครับพนะอองตองอยู่พี่น้องเพื่อกับอ๋อน้องสาวมานำครับ
น้องสาวครับ
น้องสาว น้องสาวทำไมแตกต่างกันจังเลยอ่ะ
น้องสาว
งงมากนะครับ
ตอนตอนแม่ท้องผมแม่ตกกันนะ
อ๋อ โอเคพอเข้าใจได้โอเคครับฝากติดตามนะครับพี่บอส
ครับฝากติดตามครับอีกสักครู่ครับเราจะส่งเสียงรบกวน
เสียงรบกวน
เอาไม่ใช่
ส่งเสียง
ส่งเสียงความสนุกสนานครับมอบให้กับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับทางอำเภอสุวรรณภูมิครับบ้านเมซีครับวันนี้ครับทำบุญบ้านเมซีด้วยครับเด้อ
เออส่งเสียงรบกวนมาหน่อย
มาครับมาให้กำลังใจกับทีมงานศิลปินภูไทยครับนำทัพความสุขความสนุกสนานครับโดยหลวงพ่อวีระพงษ์วงศิลป์พ่อนามากวงศิลป์ที่เก่าครับ
นี่เห็นได้แล้วนะครับ
มาครับพี่น้องมาหลายๆมาดึงรถทุกล้อซอยกัน
<laughs> เดี๋ยวนะ นี่เด้ไปดึงรถของหล่อซอยเขาไหม
ครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับฤดูกาลนี้ครับผู้ร่วมสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับปลากระป๋องโลซ่าโลซ่าปลากระป๋องอะไรเพื่อไทยใครๆก็เลิฟปุ๋ยเรือใบ
เบิร์ด
เรือใบกา ปุ๋ยเรือใบไข่มุกตาปุ๋ยตาเรือใบ
ไปแค่ตาเรือใบไข่มุก
อุ้ยตาเรือใบไข่มุก
ไข่มุก
เออเออไปตา
ครับน้ำปลาร้าตาวีระพงศ์
เออ
ผู้สนับสนุนหลักครับผ้ากาวผ้ายางสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ
ปาดว่าดีดีเป็นสปอนเซอร์ฮักอยู่นะครับ งานฟรีหรืองานเสียบัตรพี่บอสงานฟรีหรืองานเสียบัตรครับ
บ่รู้ครับ
เอา
ผมกล้าแต่อัน
อาจจะงานอาจจะงานฟรีแต่อ้อมสังกะสีหรือเปล่า
เอ่อเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับอ่าเขาเรียกว่าอ่า ใส่บาตรไหมครับ
อ๋อใส่บาตรทำบุญ
อัน อ่าใส่บาตรทำบุญที่หน้าประตูหรือเปล่าประมาณนี้ครับประมาณนี้
งานกุศล อ๋อ โอ้เป็นอย่างงี้นี่เองโอเคครับเมื่อแรกมามวนน้ำกันกับทีมงาน
อีกสักครู่ครับรถกำลังเดินทางมาครับให้พี่น้องอย่าเบิ่งครับว่ามันดึงได้ไหมมันดึงได้แต่ถ้ารถเขามาดึงมันก็ต้องคู่กลับไปนะ
ใช่เพราะมันเหยียบสายไฟมาได้
แม่นครับเพราะว่าสายสัญญาณเฮาละเอียดละอ่อนคืออ่าบอบบางคือหน้าตาบอด
ถ้าสายไฟพันก็ ตุบเลย โอ
ฮะ
้ จริงเหรอ
เราตาบอกไหม
ทุกคนช็อกนะ
โอเคครับติดตามครับ
ทุกคนช็อกเลยนะ พี่น้องผู้ใดมาหนังงานก็สามารถมานี่นะครับบูธปลากระป๋องโรซ่านะครับพี่น้องของแซ่บของ ปลามิตรติดขั้วครับพี่น้องกับปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะครับพี่น้องอร่อยทั่วไทยใครๆก็เริ่มสวัสดีท่านผอวรศักดิ์วรยศนะครับท่านผอศูนย์ศิลปะมหาวิทยาลัยศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับแอดมินทองกับวัดโจพนะ ครับพี่น้องมาเด้อครับมามวนน้ำกันกับทีมงานศิลปินภูไทยวันนี้นะครับอันนี้ก็ เอ่อน้องก็ยังติดลมอยู่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับมาเด้อครับท่านผอมามวนน้ำกันกับทีมงานศิลปินภูไทยวันนี้นะครับที่บ้านกู่พระโพนานะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับท่านผอบ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินโตคือเก่าครับ ดินดีดีครับพี่น้องบลมครับบลม จริงๆครับเชื่อแอดมินซอนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะครับพี่พอวรีบมา พี่พอวของไทยทิพย์รีบมาด่วนๆเลย โอเคครับพี่น้องกสิจบไล่ซ้ำนี่ก่อนเด้อครับเดี๋ยวพบกันใหม่ช่วงหน้านะครับมาแรกอย่าลืมขอซื้อบาของกลุ่มปิดเด้อครับพี่น้องกับ เอ่อคอนเสิร์ตนะครับเพชรบุญบ้านเจซี่ครับพี่น้อง พระบุญบ้านเจซี่ปีที่สองน้ำกันนะครับเมื่อแรกครับบ้านกูพระโพนาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง มาหนางานกะมาเฮ็ดบุญน้ำกันครับพี่น้องหรือว่าจะเป็นผ่านออนไลน์กลุ่มปิดนะครับ ทักที่เพจเจซีได้เลยนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจที่มากับทีมงานหมอลำศิลปินไทยทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมน้ำกันแล้วกันครับขอบคุณครับแอดมินขอซื้อบัตรด่วนสองใบ ได้เลยคุณแม่ <laughs> โอเคครับ